สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ผมพาทุกท่านมาดูลูกนกเขาครับ มาทำรังอีกแล้วครับรังเดิมครับอยู่ที่หลังคาบ้าน นี่มีอยู่2ตัวครับ แม่ออกไปหาอาหาร เดี๋ยวสักพักก็บินได้แล้วครับลูกนกเขา นี่กำลังขนกำลังจะขึ้นครับ ขนอ่อนๆทำรังอยู่บนหลังคาบ้าน รังนี้มีหลายรุ่นแล้วครับ ผลิตออกไปหลายรุ่นแล้ว นี่ตัวเขาสีดำๆมีขนเล็กๆลายๆครับ ลูกนกเขา เดี๋ยวสักพักก็บินได้ ออกไปสู่โลกกว้าง ออกไปสู่ธรรมชาติเป็นวัฏจักรของชีวิต นี่ลูกนกเขา2ตัว